คนสวดมนต์มานานๆเนี่ย จะเข้าใจนะฮะ ซึ่งมันง่ายไม่ยากนะ ก่อนนอนก็ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอน นอนจะไปนอนเปล่าๆนะสวดมนต์ให้หลับ เพราะเหตุไรต้องสวดมนต์ให้หลับ เข้าใจแล้วความฝันเนี่ย เป็นตัวดึงกรรมเลยนะฮะ ฝันร้ายฮะ ไอ้สิ่งที่ฝันไปอ่ะ กับไอ้ตัวที่นอนอยู่มันอาการเดียวกันนะฮะ อาการเดียวกันเลย ตัวดึงไปนะฮะดึงกรรม ทั้งดีและไม่ดี ทีนี้เราสวดมนต์ แล้วหลับ มันหลับอยู่ในพุทธมนต์นะ มันตัดการฝันไม่ดีได้ฮะ ตัดเลยนะฮะ แล้วมันจะเกิดความเคยชินด้วยฮะ เราไปนอนที่ไหนเราต้องสวดนะฮะ จนกว่าหลับ เพราะเราต้องแก่นะฮะไม่มีใครหนุ่มอยู่แล้วฮะแก่แล้วก็ต้องตายด้วยนะ มันเป็นกรรมฐานที่ง่ายๆท่านบอกว่า ทุกคนทำได้ฮะ เนี่ยเราแก่เราเจ็บเราป่วยเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้นะฮะ เนี่ยการสวดมนต์เนี่ย ประโยชน์มากด้วยฮะ ลองไปสวดแล้วให้หลับ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็ตัดการฝันร้ายแล้วฮะ บางคน มาถามหลวงตาว่า ผมก็สวดแล้วหลับนะ มันยังฝันร้ายอยู่เลย เพราะเหตุไรรู้อ่ะ จิตเนี่ยมันไวนะฮะ เราตามไม่ทัน ขนาดเราตามจ่อๆเนี่ยยังไม่ทันเลย เราสวดเนี่ย มันแวบไปเนี่ยฝันเลย แวบเดียวนะฝันเลยฮะ ยกเว้นเราสวดไปเรื่อยๆนานๆแล้วนะ มันถึงจะตามมันทันนะ มันจะรู้ในความฝันเนี่ย ผิดไม่ผิดฮะ <laughs> มันจะตามไปถึงความฝันนะ ซึ่งมันง่ายไม่ยากนะ เราไม่สามารถจะไป รักษาศีลภาวนาในวัดได้หรอกนะ เอา